แช่น้ำเกลือหกชั่วโมงค่ะ
แช่น้ำเกลือหกชั่วโมง
แช่น้ำเกลือหกชั่วโมงนะครับเพราะอากาศบ้านเขาหนาวนะครับมันซึมช้านะฮะ บ้านเราประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงครับผม
อ๋อ
หกชั่วโมงผักขานิ่มค่ะ
ก็จะนิ่ม
แล้วก็จะเป็นผักกาดสลดน้ำเกลือนะครับ
ครับ
ล้างน้ำสะอาดค่ะ
อ๋อ
ล้างน้ำสะอาด
แล้ว
สะอาด
สวัสดล้างน้ำสวัสด
แล้วก็เอาใส่ตะแกรงปล่อยให้สะเด็ดน้ำครับประมาณ
อ๋อ
ทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงค่ะ
หนึ่งชั่วโมง
ทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมง
여기
ระหว่างระหว่างรอสะเด็ดน้ำ
빨간 소스 가 김치 소스입니다.
ก็จะเป็นซอสนะครับผมกิมจิจะไม่มีขายนะฮะเป็นทำแต่ละบ้านเองนะครับผม
ซอส อ๋อ
이 김치 소스는 별로 만듭니 다.
มีอะไรบ้างโอ้
นี่ค่ะอะไรคะ
นี่คืออะไรคะ
ฟัก
ฟัก เฮ้ย
ไชเท้าไชเท้า
ไช เท้า
ไชเท้า
ไชเท้าโอ้
ใช้เทา
หัว้ไชเท้า หัวไชเท้า
ของเราประมาณเนี้ยแล้วต้องปักให้ได้อย่างนี้
เท้า ไทยหัวไชเท้า
เขาบอกว่าอันนี้หัวไชเท้าบ้านบ้านเรานะฮะเมืองไทยอันนี้
บ้านเรา นี่ผมใช้เท้าบ้านเขา
เกาหลีหัวไชเท้า
อันนี้หัวไชเท้าเกาหลีครับผม
โอ้โห
อยากมากๆไปแล้ว
หัวไชเท้าสไลด์สไลด์สับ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 썰어서
อายเลย
합 니다.
สับ
เอามาสไลด์นะครับผม
อ่า
พริกป่นค่ะ
พริกป่นโอ้อันนี้บ้าน
พริกป่น ฮันกุกมันมุนเดล
고춧가루
โอ้
โอจูคารูนะครับผมแปลว่าพริกป่น
คารูอีกแล้ว
가루 กระเทียมสับ
กระเทียม
กระเทียมสับ
โอ้โหกระเทียมใหญ่จัง
ขิงสับ
กระเทียมใหญ่
ขิงสับ
กระเทียมโอ้ใหญ่
กุ้งเคย
กุ้งเคยนะครับผมกะปิ
กุ้งเคย
โอ้
น้ำตาลค่ะ
น้ำตาลขาว
น้ำตาลนะฮะแต่ว่าใส่นิดหน่อยนะครับผม
นิดเดียว
ทำให้มันตัดรสเฉยๆ
대신에 ผลไม้
แล้วก็ใช้น้ำผลไม้แทนฮะเป็นน้ำของสาลี่กับแอปเปิลครับผมคั้นน้ำนะฮะ
แอปเปิ้ล
น้ำปลาค่ะ
น้ำปลา
น้ำปลา
ช่วยเรื่องกลิ่น
ต้นหอมหอมใหญ่
ต้นหอม
หอมใหญ่
ต้นหอมกับหอมใหญ่
หอมใหญ่
네 ข้าวเหนียวค่ะ
ข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
เร่งให้เปรี้ยว
네 น้ำข้าวเหนียว
น้ำข้าวเหนียวข้าวเหนียว
น้ำข้าวเหนียว
น้ำข้าวเหนียว
ทั้งหมดรวมกันพยายามพยายามค่ะ
ทั้งหมดรวมกันขยำขยำ
ขยำขยำค่ะโอเคขยำขยำ
ออกมาเป็น
ที่บอกมามา
ค่ะ
แบบนี้เลย
ขยำก็จะได้ซอสสีแดงที่อยู่ในจานของพวกเรานะครับ
กิมชีมีมากกว่าสองร้อยกว่าชนิด
อืม
วันนี้ทำผักกาดขาวกิมชีค่ะ
โอ้
วันนี้ทำกิมจิผักกาดขาวนะครับ
네 ส้มผงค่ะ
แล้วก็โสมผงครับผมช่วยในเรื่องของผิวพรรณนะครับผมและสุขภาพ
สมผง
ลงไปด้วย
ใส่ลงไปด้วย
ทุกอย่างใหญ่หมด
ส้มกิมชี
เป็นกิมจิโสม
หัวไชเท้ากิมชีก็มีค่ะ
กิมจิหัวไชเท้าก็มีนะครับ
หัวไชเท้าแห้งกิมชีก็มี
อืม
หัวไชเท้าแห้งก็มีนะครับ
ค่ะ
จะแปลทำไมคะเนี่ย
ปลาหมึกก็มี
ปลาหมึกกิมชีก็มี
ปลาหมึก
ปลาหมึกทำไมโอ้โหชี้เดอย่างนั้นเลย
ปลาหมึกกิมชีอร่อยมาก
โอ
เครื่องบิ้นกิมจิมีไหม
ๆ네 맛있어요. 네
อ่าเดี๋ยวดูวิธีการทำนะครับผม
그럼
ไม่ต้องสงสัย